1,000 คนติดตามในวันแรกวะเนี่ย เอาเสียหยัง
ไว้ ไว้จะไปมาได้หอดได้
คราวเดียวพัน
เทียเพิ่นว่าจังได๋
คราวเดียวพัน
บ่แม่นสุเทียเพิ่นสิวางแนว
แล้วแต่สิบนมองหันน่ะ
แล้วแต่สิบน
1,000 มันง่ายไป เพราะว่า
หมื่น
เอา 3,000
เอา 5,000 ไปอันดับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มันไกล
เป็นล้านนะนี่
80 ช่อง มีแต่ช่องใหญ่ๆ ช่องใหญ่ต่างหากตัวนี้
แม่น แม่น
ไป ไป
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ถ้าครบ 10,000 คนติดตาม ป๋าอำนาจจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทั้งโดม โอเคนะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ห้องนี่คืออีหยังครับ
ดีใจไง เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวง่ายสุด
โอ้ย
โอเคบ่ ก๋วยเตี๋ยว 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 ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวให้ฟัง โอเค
เออ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ JO1 Official นะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่า คือเก่านะครับ มาช้านะครับ ดีกว่าไม่มานะครับ สรุปแล้วป๋าอำนาจนะครับ เพิ่นก็ได้เปิดช่องนะครับ เปิดช่อง YouTube นะครับ บ่น่าเชื่อนะครับ ป๋าอำนาจเพิ่งมาเปิดช่องนะครับ ตามที่เข้าใจนะ ผู้ชายเข้าครัวนะครับ เข้าใจมาว่าเพิ่นมีช่อง YouTube โดนแล้ว บ่แม่นนะครับ เพิ่นเพิ่งเปิดช่องไปมื้อวานนะครับ มื้อวานนะครับ ถึงมื้อนี้นะครับ มีคนติดตามแล้ว 4,500 คนนะครับ ถือว่าไปเร็วมากนะครับ มีช่องป๋าอำนาจช่องเดียวนะผมว่านะครับ ที่เปิดช่องแล้วมีคนติดตาม มื้อวานผมเข้าไปเบิ่งเนาะครับ มีคนติดตามเกือบ 1,000 คน แต่ยังไม่มีวิดีโอสักวิดีโอนะครับ <laughs> ยังบ่ได้ลงสักวิดีโอครับ มื้อวานนี้นะครับ มีคนติดตามเกือบ 1,000 คนนะครับ ช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official นะครับ มีบางคนถามว่าช่อง เพิ่นเปิดช่องชื่อหยังนะครับ ช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ประมาณช่วงบ่ายๆ นะครับ มื้อนี้ บ่ายๆ ของมื้อนี้นะครับ มีคนติดตามแล้วประมาณ 4,500 กว่าคนแล้วนะครับ เพิ่นได้มีหลายๆ ช่องครับ ช่องน้องแก้มนะครับ ช่องการชัยวิไลศิลป์นะครับ ยายไล่นะครับ หลายๆ ช่องนะครับ ไปมื้อที่เพิ่นเปิดช่องนะครับ ก็ได้คุยกันว่าถ้าครบหมื่นภายใน ภายในมื้อสองมื้อนี่ครับ ป๋าอำนาจจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวที่โดมนะครับ ก็ขอเวลาประมาณ 1 วันนะครับ จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็มารอเบิ่งว่าเพิ่นสิได้กินก๋วยเตี๋ยวสมใจบ่นะครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ 4,500 คนไปแล้วนะครับ มื้อนี้เพิ่นลงไปประมาณสองคลิปสามคลิปนะครับ ก็ถือว่าไปเร็วคือกันครับ มี FC แฟนคลับบอกว่า ถ้าให้น้องอุ๋งอิ๋งมาช่วยดันนะครับ รับรองยอดพุ่งแน่นอนนะครับ พอดีช่วงนี้น้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่ที่โดมนะครับ มื้อนี้เพิ่นไปรับเชิญนะครับ ไปรับเชิญของโตเกียวมิวสิกนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ เป็นกลุ่มปิดนะครับ ก็มีอยู่มื้อหนึ่งหนุ่มโจนะครับ เพิ่นโพสต์ลงนะครับ มาช้าดีกว่าไม่มา ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นโพสต์ลงนะครับ ป๋าอำนาจ ย้อนหลังไปวันที่ 24 นะครับ 24 ที่ ม.ขอนแก่นนะครับ เป็นการสอนโซเชียลของหนุ่มโจนะครับ มื้อนั้นก็มีไปหลายผู้หลายคนนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อเอกนะครับ พ่อเอกแม่หน่อยนะครับ ไปเบิดนะครับ แล้วก็มีสมาชิกนะครับ นักเรียนโซเชียลมื้อนั้นนะครับ ไปเรียนถึงประมาณ 140 คนนะครับ แล้วก็มี JO1 นะครับ ไปหลายสิบคนคือกันนะครับ เพิ่นก็ให้เข้าห้องนำกันเบิดนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับ มีป๋าอำนาจอยู่ด้วยนะครับ ป๋าอำนาจกับคุณลำพันธ์นะครับ ไปนำนะครับ ไปเรียน นั่งเรียนอยู่นำกันนะครับ มื้อนั้นนะ ไปนั่งเรียนอยู่นำกันนะครับ มื้อนั้นนะครับ แสดงว่าป๋าอำนาจมารอบนี้เอาจริงนะครับ มารอบนี้ป๋าอำนาจเอาจริงนะครับ ก็เปิดช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ไปเรียนกับบอสโจมา อาจสิไปศึกษานะครับ มื้อนั้นเพิ่นไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็มาเปิดช่องนะครับ จริงๆ นะครับ ป๋าอำนาจน่าสิเปิดช่องแต่โดนแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดนะครับ เปิดตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าดีกว่าไม่เปิดนะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ถือว่า ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งครับดันนะครับ ซอยดันมื้อเดียว ผมว่าเลยหมื่นแน่นอนนะครับ อาจสิได้หลายหมื่นนะครับ พี่น้องจั่งถ้าติดตามนะครับ ช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องถ้าติดตามเด้อนะครับ นิสัยส่วนตัวป๋าอำนาจก็จะเป็นคนเงียบๆ ครับ บ่ค่อยพูดค่อยจานะครับ ยิ้มนะครับ แต่ว่าถ้าได้เว้าหยังออกมานี่ก็ฮากันทั้งโดมคือกันนะครับ ป๋าอำนาจนะครับ เพิ่นเป็นพี่ชายของบอสโจนะครับ ร่วมอยู่เคียงข้างเคียงไหล่บอสโจมานะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ทำวงสาวน้อยที่บอสโจเข้ามาบริหารนะครับ ก็ป๋าอำนาจก็สิอยู่เคียงข้างหนุ่มโจมาตลอดนะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวนะครับ ได้เคยนะครับ ทำคลิปไปนะครับ ป๋าอำนาจเพิ่งจะถอยรถทัวร์หนึ่งคันนะครับ 44 45 ที่นั่งนะครับ มานะครับ วิ่งในวงนะครับ รับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เป็นการขนนะครับ ศิลปินแดนเซอร์นะครับ สังกัดขึ้นกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็เป็นงานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ป๋าอำนาจตอนนี้ที่ทำอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ ป๋าอำนาจครับ ก็ยังเป็นหัวหลักหัวแรงนะครับ ในการดูแลนะครับ เรื่องภายในวงนะครับ บ่ว่าจะเป็นเวทีนะครับ จอ LED นะครับ พวกงานเชื่อมงานอิหยังต่างๆ นะครับ ก็จะเห็นป๋าอำนาจเพิ่นคอยดูแล คอยคุมงานนะครับ คุมงานให้สำหรับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มางานใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ก็เห็นป๋าอำนาจเพิ่นก็คอยกำกับดูแลอยู่คือกันนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ที่เพิ่นมาทำยูทูบนะครับ ก็สิได้ถ่ายนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ บ่ว่าสิเป็นเวที หรือว่าพวกระบบเครื่องเสียง พวกจอ LED นะครับ ก็จะได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องไปกดติดตามให้ป๋าอำนาจนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC ทุกช่องนะครับ ช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official นะครับ ฝากไว้นำนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับที่ติดตามนะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ สวัสดีครับ